สวัสดีครับ มาพบมาพ้อกันอีกพี่น้องครับช่องคนมักซิดอินดี้พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็พามาอยู่ไฮ่อยู่นาเก่าพี่น้องมาหดสวนครับ ฝักสวนครัวซอยแม่เพิ่นครับ <coughs> เจ้าของบ่ค่อยมีเวลาครับมาซอยแม่เพิ่นนำ แม่เพิ่นกำลังหดก็เลยเห็นก็เลยมาหดครับมื้อนี้ว่างครับ นี่พี่น้อง <coughs> ปลอดสารพิษมีแต่ขี้งัวล้วนๆพี่น้อง ครับ ขี้งัวครับขี้งัว บ่ได้ใส่บ่ได้
ไปฮดแค่จะผู้ฮดก็มันคืองามได้เอาตัวมันคืองาม
ไป ไอ้ มีแต่ขี้งัวพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยครับบ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้อง
บอก
ขี้งัว
ก็ได้กองไปละ
นี่พี่น้อง แตงพี่น้องมาเบิ่งบักแตงครับ <coughs> อย่ามามาตากล้อง <coughs> ครับบักแตงพี่น้องกำลังงามครับ เห็นบ่ <coughs> นี่พี่น้อง แตง พื้นเมืองพี่น้อง เคยกินบ่ปลอดสารพิษหวานจ่อยๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่ง <coughs> นี่พี่น้องก็เก็บแล้วพี่น้อง ปลอดสารพี่น้อง
มันซูมได้อยู่
กำลัง พันหนึ่งพี่น้อง อันนี้พันยังก็ให้นี่เพื่อนแตงลาย
อืม
แตงลายพี่น้อง
แกงกะป๋อง
ครับครับ กำลังงามพี่น้องบ่ทันอายุบ่ทันได้เดี๋ยวก็ได้
อย่าไปจับมันติ
เอาไปกินไปขายนะครับ แตง บ่งามเลยพี่น้อง ปล่อยแล้ว
คะน้า
มีขนาดนะพี่น้องขนาดกินบ่ อันนี้เพิ่นผักกาดหยังเนาะกระจ่อนเนาะครับเนาะ กระจ่อน อ่าพี่น้อง สดสด ปลอดสารพี่น้องบอกได้เลย <coughs> คำเดียวพี่น้องเกษตรอินทรีย์ร้อยครับ ขี้งัวพี่น้องใส่ขี้งัว กำลังพี่น้อง โอ้พอไม่ก็มี
โอ้ยไปเลย
ครับ อันนี้ก็เก็บแตงไปกินเท่านั้นตัวพี่น้อง ไปเบิ่งเบิ่งแตง ไปทำไม เอาให้กันวะ ไปเบิ่งบักแตง บ่ มันมีแนวตัด ได้เลย
ได้เลยเนี่ย
พี่น้อง เก็บไปกินเด้ ปลอดสารพิษหรอกสารพิษปลอดสารพิษ ปลูกกินเองพี่น้องจังบ่มียุกมียา อายุมันขวัญยืนเด้ อยู่ได้เป็นร้อยปีพุ่นเด้ปลูกผักปลูกหญ้ากินเองพี่น้องเห็นบ่ ปู่ย่าตายายเป็นไผ อันนี้ พันน้อยพี่น้อง แตงหยังหยังกับบ่ฮู้ มีหยังให้ปลูกปลูกไปเบิดแหละ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับเด้อสวัสดีครับ มาเข้าตอนปรุงกันเลยเนาะพี่น้อง ผสม แข็งละลายแท้ งานพี่น้องคนงาน
นั่นเด้อเอาไปปล่อย
งานวันนี้ แม่ครัวกำลัง กำลังจะตำ ทำนี่ครับเดี๋ยวไปปล่อยพี่น้องอนุบาลใหม่ เนี่ยตัวนี้ซีพีนี่ ห้างเรืองเลย เอาตัวนี้บอกไปปล่อย เดี๋ยวไปปล่อยพี่น้องเอามาฮะ ไปปล่อยนะ
ไปเลย ไป
ทาง
แต่แทน
อ่อนแล้วบ่
กำลังกำลัง ได้ที่แล้ว ได้พี่น้องได้ตะกินบ่ ข้าวเที่ยงมื้อนี้ พักผ่อนจากสีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เก็บหมกเก็บมัน นั่นแหละพี่น้องอยู่นำบ้านเฮาหาอยู่หากินจังซี่ล่ะ นี่ที่เด็ด จากบ่ต่างประเทศรู้จักบ่ครับผักหยังนี่ ถ้ารู้จักก็ตอบหน่อยเด้อคอมเมนต์มา ที่เด็ดพี่น้องที่เด็ด นะ ลุ่มแล้วลุ่มแล้ว เยอะนะ มาใกล้ๆมาใกล้ๆ
อืม
เร็ว
อืม
มาใกล้ๆโลด ซูมเข้ามา ตากล้องมือไม้พี่น้อง ครับมีไข่บ่ มีไข่อุ้ยไข่พอ อุ้ยไข่ ครับ มีไข่พี่น้องดวงดีครับ ห้างแน่นอนนึงพี่น้อง <laughs> ครับครับ ไข่ไข่เสยพี่น้องเอ้ย มาไข่มันไข่ครับ
คนคน อืมไข่บางใหญ่
ไข่ตึงเลย นี่ที่เด็ดพี่น้อง เด็ดครับที่เด็ด ผักอะไรไม่บอกชื่อ คอมเมนต์มานะครับพี่น้องนะ เมนต์มานะครับ
โอ้ยหอมแล้วล่ะ
ฮะ หอม
อืม
ใส่อยู่บอกกันเนี่ย
พอพอ ปิดฝาไว้
ชิมกันแม่ ไข่มดแดง
เอาอยู่หม้องใดวะ
แล้วครับ อืม อืม ครับ ครับครับ
ดัง
ใจไว้เนี่ย มาพี่น้องมา ต่างประเทศต่าง ประเทศกันได้กินบ่ล่ะ แนวนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินก็มากินเด้อ โอเคครับ